สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JohnGuitarHz กันอีกครั้งนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการเก็บกล่องสมบัติหายากอย่าง Luxurious นะครับซึ่งสามารถเก็บได้อย่างง่ายๆตั้งแต่ต้นเกมเลยเดี๋ยวเราไปดูพิกัดกันและวิธีการเก็บกันนะครับ สมบัติชิ้นแรกนะครับให้เรามาที่เมืองลมแถวๆรูปปั้นเวนตินะครับมาที่จุดๆนี้นะครับเราจะเห็นแสงวิบวิบวับวับนะครับ ซึ่งพอเราเก็บแล้วนะครับก็จะมีวงขึ้นมานะครับให้เราวิ่งผ่านเหมือนเป็นการเล่นมินิเกมนะครับ ให้เราเล่นจนผ่านไปจนสุดทางนะครับจนจบมินิเกม และจะมีสมบัติโผล่มาให้เราได้เก็บนะครับ สมบัติชิ้นที่2นะครับจะอยู่บนหลังคาของปราสาทในเมืองมอนสเตดนะครับให้เราวิ่งมาทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ ให้เราวิ่งมาแถวๆบริเวณนี้ก่อนนะครับ มายังตรงที่มีจุดที่สูงที่สุดของปราสาทนะครับ และปีนขึ้นไปนะครับ เราก็จะเจอสมบัติอีก1กล่องครับผม สมบัติชิ้นที่3นะครับจะอยู่บริเวณทางทิศเหนือด้านบนสุดเยื้องทางขวาของแผนที่นะครับ อยู่ตรงปลายน้ำตกตรงนี้นะครับ ให้เราวาร์ปหรือ teleport ไปตรงที่คิดว่าใกล้ที่สุดแล้วตรงไปที่พิกัดนั้นเลย พอถึงจุดที่กำหนดนะครับ ให้เรากระโดดลงไปเลยนะครับ สมบัติจะอยู่ด้านล่าง สามารถเก็บได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ